มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สาวสั่งร้านข้าวประจำ บอกตรงๆ เหลือเงิน หนึ่งร้อย บาทสุดท้าย ขอแค่ข้าวเพิ่ม แต่สิ่งที่ได้ทำเอาน้ำตาไหล เรื่องราวสุดน่าประทับใจนี้ มีที่มาจากผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ได้ทำการโพสต์ใน Facebook กลุ่มที่ไม่ว่าพิมพ์อะไรเราก็ให้กำลังใจในทุกเรื่องแบบงงๆ อีหยังวะ เล่าเรื่องราวของร้านอาหารที่สั่งผ่านทางแอปพลิเคชัน ซึ่งสั่งเป็นประจำ แต่ว่าวันดังกล่าวนั้นเธอเหลือเงินติดตัวเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น จึงขอให้ทางร้านนั้นช่วยเพิ่มปริมาณข้าวให้เยอะขึ้นหน่อยจะได้หรือไม่ แต่สิ่งที่ได้รับคือเธอเองนั่งกินข้าวทั้งน้ำตาด้วยความซาบซึ้งใจค่ะ โดยเจ้าของโพสต์ดังกล่าวเล่าว่าวันนี้เธอมีเงินอยู่ หนึ่งร้อย บาทสุดท้าย หิวจนไม่ไหว ไม่อยากทรมานตัวเอง ก็เลยสั่งข้าวร้านประจำแถวห้องมาทาน มีหมายเหตุบอกทางร้านว่าอยากจะขอข้าวเพิ่มสักหน่อย แต่สิ่งที่ได้มาคือทางร้านแถมคางกุ้งทอดมาให้ พร้อมข้อความให้กำลังใจ และให้ข้าวมาแบบเยอะมากๆ เยอะจนกินรอบเดียวไม่หมด นั่นจึงทำให้เธอรู้ว่าอย่างน้อยวันที่ชีวิตดูเหมือนจะแย่ๆ แต่ก็ยังมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น เปิดกล่องข้าวกินทั้งน้ำตาไหล ทั้งอร่อย ทั้งตื้นตันใจ และขอเป็นลูกค้าประจำร้านนี้ตลอดไป ทั้งนี้จากภาพที่โพสต์นะคะ จะเห็นได้ว่าเจ้าของโพสต์สั่งกระเพราหมูสับวุ้นเส้นราดข้าว ใส่ไข่ดาวสองฟอง ราคา เจ็ดสิบเก้า บาท รวมค่าส่งเป็น แปดสิบห้า บาท พร้อมระบุหมายเหตุว่าพี่คะ หนูเหลือเงิน หนึ่งร้อย บาทสุดท้ายแล้ว รบกวนขอข้าวเยอะหน่อยได้ไหมคะ จะแบ่งกินเป็นสองมื้อ พรุ่งนี้ก็ได้ไปทำงานแล้วค่ะ แต่ทนความหิววันนี้ไม่ไหว รบกวนด้วยนะคะพี่ จากนั้นปรากฏว่าเมื่อออเดอร์มาส่ง นอกจากทางร้านจะใส่ข้าวมาให้แบบแน่นกล่องแล้ว ยังแถมของกินมาให้อีกหนึ่งถุง พร้อมข้อความสั้นๆระบุว่าแถมฟรีครับ สู้ๆ อย่างไรก็ตามหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีชาวโซเชียลเข้ามาให้กำลังใจเธออย่างมากมายนะคะ ขอให้ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปให้ได้เพราะว่าชีวิตของคนเรานั้น มันก็ต้องมีทั้งช่วงที่ไม่ดีแล้วก็ช่วงที่ดีของชีวิตอย่ายอมแพ้ให้กับชีวิตของคุณจงสู้ต่อไปพร้อมทั้งชื่นชมร้านข้าวที่ใจดีช่วยเหลือลูกค้าประจำที่เจอวันที่ยากลำบากขอให้ร้านขายดี ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ